สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายแล้วกับเพื่อนๆชาวยูทูบทุกคนค่ะ สบายดีพี่น้องทางลาวเนาะนะคะเนาะ จ่อยสายแซ่บมาแล้วค่ะมื้อนี้จอยได้หยังมาแซ่บนะคะเนาะ ชีวิตนี่มันติดครกอยู่แล้วล่ะค่ะบ่ตำบ่ได้ค่ะจักเพิ่นเอาอีหยังใส่ครกนะคะเนาะผู้เพิ่นเฮ็ดครกมาเพิ่นเอาเสน่ห์ยาแฝกหรือว่าอีหยังใส่บ่รู้ค่ะจอยแนวใดค่ะ อุ้ยผีเสื้อ อันตำเห็ดเข็มทองใส่ตีนไก่นะคะเนาะอวบๆเลยค่ะ ใส่มือเลยนะคะเนาะ แต่ก่อนสิกินเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบคุณค่ะคุณนะคะผู้ที่เข้ามากดติดตามเข้ามา subscribe เข้ามาไลค์เข้ามาแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้จอยค่ะ ก่อนสิกดติดตามให้จอยก็เบิ่งครบสามนาทีก่อนเด้อจ้ะค่อยกดติดตาม กดไลค์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ดีที่สุดคือกดกระดิ่งค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปแซ่บๆของจอยนะคะเนาะ จอยจะบ่ได้แซ่บทุกคาบหรอกค่ะก็บางเทื่อก็สิไปไล่สาระนำเนาะค่ะเนาะ ก็ให้พักปากจักหน่อยนะมายาวกันเลยค่ะ อันเพื่อนใหม่นะคะเนาะ คอมเมนต์ข้างล่างเลยค่ะโอ้ยผู้การันตีความแซ่บไหม คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะเดี๋ยวจอยตามไปเด้อค่ะเดี๋ยวรอสามสี่มื้อเดี๋ยวจอยตามไปค่ะ นี่ครับใส่บ่ใส่ดอกบ่มักใส่ น้ำนัวค่ะน้ำนัว แซ่บอีหลีเด้อจ้ะ ใส่มือกับยาวาเด้อจ้ะ มะระขี้นกค่ะ อืมจอยลืมบอกนะคะเนาะจอยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะ แต่ก่อนนี่จะเป็นสวยอัน สวยสดใสค่ะแต่ตอนนี้จะเป็นสวยสยองนะคะเนาะ <laughs> มันบ่มีหรอกค่ะสวยสดใส <laughs> ปุ๋ยคำนี้เลยค่ะ ตีนไก่เดี๋ยวจะกินน้ำกลนค่ะเนาะ สดนะคะสดสด ปสดมันสิแซ่บบ่ สดคำใหญ่ๆนี่ไหม ตามสไตล์จ้อยนี่แหละจ้อยคำใหญ่เนาะ ผักกระถินค่ะยอดกระถินอวบๆเลย มันบ่สะใจจ้ะเห็ดเห็ดเข็มทองมันบ่คือตำบักหุ่งเนาะ มาจะมาแซ่บนำกัน มันกินยากเนาะจะตีนไก่เนาะ กินยากปานใดก็มักกินคือเก่าล่ะ ไปตอบคอมเมนต์ช้าก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ พยายามไปทุกคนทุกบ้านค่ะ แต่มันก็ช้าเนาะค่ะเนาะ ต้องใช้เวลาคนหนึ่งคนหนึ่งก็บ่แม่น ก็ซั่วสิเบิ่งเสร็จเนาะค่ะ ใช้เวลาคือกันค่ะ การที่เฮ็ด YouTube มันก็บ่แม่นง่ายๆเนาะค่ะเนาะจอยเข้าใจทุกคนค่ะ เมื่อยคือกันทุกคนน่ะค่ะ เพิ่นมาให้กำลังใจเรา เราก็ต้องไปให้กำลังใจเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน เราบ่ได้เป็นคนดังอิหยังนะคะ มาจ้ะมา ซดอยู่นี่แหละ พอปานซดแกงโลด ประสาตำอันนี้ซื่อๆก็ซด <laughs> ใหญ่โพด เข้าบ่ลมดอก เข้าปากก็ได้ ต้มเปื่อยๆใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะ ผักเอามาหลายๆก็กินบ่เบิดจักเทื่อดอกค่ะ เอามาให้มัน ประดับ ประดับให้มันน่ากินเนาะค่ะ กินยากก็แฮ่งอยากกินเนาะ แฮ่งยากเขาได้แฮ่งมัก ใจก็อยากกินตำใส่หอยแครงมันบ่มี โอ้ย กินยากแท้ ปื๊ดมาคำใหญ่แท้บัดนี้ เผ็ดแล้วค่ะ เอาล่ะค่ะ คลิปนี้จอยกับเซล่าไปแค่นี้ก็นะคะเนาะ กินมาหมดแล้วค่ะ มันอิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย